ฝันว่ามีตากับยายมายืนอยู่ตรงผับอะค่ะ เขาบอกว่ามาแย่งที่เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่ามาแย่งที่เขาอยู่ที่ตั้มเนี่ยขอเขาหรือยัง ก็ฝันว่ามีตากับยายมายืนอยู่ตรงผับอะค่ะแค่นั้นนั่นแหละค่ะเขาก็เหมือนกับว่าเขามายืน เขาก็แค่มายืนดูเฉยๆอะค่ะมายืนแล้วก็มองมาที่ตรงผับอะ แค่นั้นเอง
แล้วที่ว่าฝันเห็นเจ้าของร้านขาดครึ่งตัวแล้ว อันนั้น
ไม่
เขาเขาเขาพูดอะไรไหมครับที่ในฝัน
เขาพูดเออเออฝันเขาพูดว่า
เขาไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะแต่ว่าเขาแค่ทำท่าไม่พอใจเฉยๆในฝันน่ะเขาแม่บอกว่าเขาทำท่าไม่พอใจ ไม่พอใจที่เขาบอกว่ามาแย่งที่เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่ามาแย่งที่เขาอยู่ มา
อืม
มารบกวนเขาเขาอยู่ของเขาดีๆแล้วก็มารบกวนเขา
ครับ
แล้วก็ที่ตั้มเนี่ย ขอเขาหรือยังทำบุญให้เขาหรือยังประมาณนี้ค่ะ
รูปร่างเขาเป็นไงครับ
รูปร่างเป็นไงครับ
ไม่ ไม่ทราบเลยค่ะว่ารูปร่างเป็นยังไงเพราะว่าแม่เป็นคนฝันนะคะแล้วเราก็เลยบอกเจ้าของ
ค่ะแล้วแม่เล่าให้ฟังไหมว่าที่ว่าเห็นเจ้าของร้านขาดครึ่งตัวอะไรฝันไหมมีไหม
ใช่ค่ะเขาก็บอกว่าในฝันน่ะเห็นเอ่อเจ้าของร้านตัวขาดครึ่งแล้วก็ มีตากับยายแบบมายืนแบบทำท่าไม่พอใจอย่างเงี้ยแค่นั้นค่ะแต่ว่าลักษณะก็ไม่
อ๋ออ๋อตัวตัวขาดครึ่งอยู่ที่ไหนอยู่ที่ร้านหรือที่ไหนฮะ
ที่ร้านเลยค่ะ
เห็นตัวขาดครึ่งอยู่ที่ร้านแล้วมีตากับยายมายืนดูแล้ว
ใช่ ใช่ แล้วก็แต่เราเตือน
อ๋อ
เขาก็จะทำบุญแล้วเพราะว่าไปบอกกับเจ้านายแล้วเขาแกก็เออโอเคเดี๋ยวจะทำบุญแล้ว
อืม
ก็จุดธูปบอกตากับยายไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเราก็ไปเตือนเขาเขาก็เชื่อ
ฝันนี้นานหรือยังครับ
ฝันเดือนที่แล้วค่ะ
เดือนที่แล้วใช่ไหมครับ
ก่อนเปิดเหรอครับ
ใช่
ก่อนเปิดเลยครับหรือว่าเปิดยัง
เปิดแล้วค่ะเปิดได้
เปิดแล้วใช่ไหมครับ
สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วค่ะ
เปิดได้สามอาทิตย์เนาะ
ใช่เพราะว่าเราคุยกันแล้วเรื่องจะทำบุญน่ะเขาก็เตรียมพร้อมแม่ครัวหมดแล้วว่าโอเคพี่เดี๋ยวเข้ามาทำบุญนะเพราะว่าเดี๋ยวหาเลิกก่อน
ครับ ครับ ครับ
มันต้องนิมนต์พระไงคะเพราะว่าถ้าทำก็ต้องทำสามที่เลยทำใหญ่ก็คือต้องรอพระท่านก่อนอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้เลิก
ครับ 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 ครับ
ยังไม่ได้เลิกทำ แต่ว่า คือทำมาทำเขาเขาทำเขาคิดว่าจะทำอยู่เพราะว่าเขาคุยแล้วให้แม่ครัวเตรียมพร้อมทำบุญ
อ๋อ
ใช่เราก็เตรียมพร้อมกันหมดแล้วว่าเออโอเคเดี๋ยวจะเข้ามาทำรอพระท่านบอกมาค่ะตอนนี้ยังไม่พระท่านยังไม่ได้ยังเขาเรียกอะไรมันเป็นช่วงเข้าพรรษาด้วยอะไรด้วย
แล้วเรามีกำหนดไหมครับว่าทำบุญเมื่อไหร่ รอพระ อ๋อคือเราได้คุยกับพระแล้วแต่พระยังไม่บอกว่าว่างเมื่อไหร่ใช่ไหมอ๋อ
คุยแล้วใช่ค่ะ ใช่ก็คือยังยังแบบว่ายังไม่รับกิจนิมนต์เพราะเป็นช่วงเพิ่งเข้าพรรษาใช่เพิ่งจะเข้ามา
ยังไม่รับกิจนิมนต์อ๋อครับครับเข้าใจละเข้าใจละ
แล้วร้าน
เขาก็ไม่ได้ละเลยเพราะว่าเราเขาเชื่อที่เราพูดหมดเลยไงคะ
เออ
เขาก็เชื่อ
ร้านโซนอื่นนี่เปิดมานานยัง
ที่จะเกิดไฟไหม้เนี่ยคือไปนิมนต์พระแล้วใช่ไหม
ไปคุยแล้วค่ะไปคุยแล้วไปนิมนต์แล้วแต่ยังไม่ได้คำตอบอะไรจากทางเจ้าของร้านเพราะว่าเขาเข้ามาคุยเข้ามาวันฝนตกใหญ่เลยวันนั้นน่ะเข้ามาแล้วว่า
ไปคุยแล้ว อืม คือวันนั้นเป็นวันที่นิมนต์พระแล้วเกิดไฟไหม้เลยใช่ไหม
นิมนต์พระได้วันหนึ่งแล้วก็ไฟไหม้ค่ะ
นิมนต์พระวันหนึ่งว่าไฟไหม้ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคครับ
เราคือเขามาบอกวันฝนตกใหญ่แล้วว่าเดี๋ยวจะ
ครับ ครับ
มาทำบุญนะเตรียมพร้อมนะอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ท่านแกก็ไปหาหลวงพ่อแล้วก็ยังไม่ได้คำตอบจากเจ้าของร้านเลยว่าตกลงวันไหนนะ
ครับ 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 อ๋อ
ก็เกิดเหตุเลย
ครับ